สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่าในนามโรงเรียนบ้านเสียวนะครับ ก็ขอต้อนรับคุณครูวิทยาลัยการเกษตรและเทคโนโลยีนะครับ ที่นำนักศึกษาและคณะคุณครูมา ชม นะครับ มาเยี่ยมชม ชมรมคนเพาะเห็ดป่าของโรงเรียนบ้านเสียวเรา ซึ่งวันนี้เราจะนำสาธิตการทำที่โคกหนองนาคุณครูกิติกรนะครับโคกหนองนาคุณครูกิติกรก็จะมีการสาธิตการเพาะเชื้อเห็ดป่าที่อาศัยรากไม้ นะครับ และก็อาศัย อาอา อาศัยสัตว์ก็คือปลวกนะครับ เชื้อราอาศัยรากไม้อาศัยสัตว์ ก็คือปลวก อาศัยรากไม้ก็คือรากไม้ ยางนาวงยางนะครับ แล้วก็ เห็ดเป็นยานะครับนะครับเห็ดเป็นยา นะครับ ก็จะมีอยู่สามสี่อย่างที่เราจะจะไอ มาแนะนำกัน แล้วก็มา จุดประกายให้นักศึกษาเราได้ไปต่อยอดนะครับ ไปต่อยอด ซึ่งซึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ในโคกหนองนาของเราที่ที่คุณครูทุกนักศึกษาทุกคนเห็นจะเป็นอะไรครับ เต็มกระตาเลยนะภาพเห็ดใช่ไหมครับอ่าภาพเห็ดอ่า ซึ่ง ทำยากมาก แต่ว่าเราก็หาวิธีทำจนค้นพบสิ่งใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ เราก็จะมาสอนแบบ อ่าสอนแบบพื้นๆก่อนแล้วค่อย ต่อยอดไปในชั้นสูงต่อไปนะครับ อ่า คุณหนูหนูไหนภาพไหนกระดาษเนาะเออเอามาโชว์ให้พี่ๆดูหน่อยเป็นยังไง นะครับ เป็นยังไง เอารูปเอารูปของเชื้อราไมคอไรซ่าก่อน ไมคอไรซ่าใส่รากไม้ก่อน
ทีมของทีมที่ทีมถือ
อ่า ใส่รากไม้ก่อน อ่า
อันนี้ของใคร
โอเคนะครับ อ่าซึ่งยังไม่คล่อง มาขอเข่าโคกงานน้องผู้หน่อยเพราะหานะ ก็เลยว่าเอ้า ผู้สอนผมเนี่ย ก็เลยได้สอนสอนก็เลยได้ส่งมันนี่อ้าวเชื้อราไมคอไรซ่าอาศัยรากไม้
อืมเอายกสูงๆลูก
ตัวนี้ตัวนี้ยกตรงนี้นะครับไมคอไรซ่าที่อาศัยรากไม้ก็คือ พวกเห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดเพิง ทุกอย่างเลยนะครับอาศัยรากไม้ รากไม้ที่อาศัยก็คือรากไม้วงยางวงยางนาหรือวงยางก็มีตาด สะแบงนี่ต้นสะแบง ลงภาษาสวยมันเอิ้นตาด นะครับพยอม อ่า ตะเคียนบากจิกเต็งลัง กอต้นกอโบเมนวงยางจะเกิดนะครับไม่ใช่ก็เกิดต้นกอนะครับ อ่าพวกนี้จะเกิดเห็ดละโงกเห็ดไข่ ทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะอาศัยรากไม้เราก็ลงเชื้อ ในรากไม้เขานี่แหละให้มันไปจับกันกับรากไม้ เมื่อสมบูรณ์สี่ห้าปีสองปีแล้วแต่แปดปีแล้วแต่ นะครับมันสมบูรณ์เมื่อไหร่ดินเป็นอินทรีย์ไม่มีสารเคมี ระบบนิเวศสมบูรณ์ก็จะเกิด นะครับก็จะเกิดส่วนอยากเร่งให้เร็วเดี๋ยวเราจะมีนวัตกรรมช่วยนะครับ ถ้าไม่มีทำยังไง ก็ตัวนี้แหละผสมน้ำนี่แล้วก็ลดกล้าไม้ สัก สองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนเชื้อเห็ดอยู่ในรากแล้วก็ปลูก ปลูกก็มาเสริมกัน มาเสริมกันนะครับตัวนี้มาเสริมกัน นะครับเสริมกัน ครับเป็นทฤษฎีต้นไม้คุยกันนะเขาคุยกันผ่านไมคอไรซาเขาก็ส่งส่งเชื้อให้กันนั่นแหละครับง่ายๆนะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะง่ายประหยัดเพราะว่าเราลดกล้าไม้ ผสมน้ำน้อยๆก็ลดสักหนึ่งเดือนทำขยายเชื้อเห็ดแล้วก็ ผสมแล้วก็ลดไปเรื่อยๆนะครับก็หมายก็วงยางที่เขาแจกยางหน้าแต่ก่อนนี้ที่ผมไม่ปลูกเพราะว่าตัดไม่ได้ผมเลยไม่ปลูกถ้าผมปลูกป่านี้สวนป่าผมสมบูรณ์แหละนะครับ นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเชื้อราอาศัยสัตว์นะเชื้อรา แบบชั้นดีมากอาศัยสัตว์ก็คือปลวก นะครับก่อนปลวกเราก็มาเรียนรู้วงจรชีวิตของปลวกก่อน นะครับวงจรชีวิตของปลวกก็จะมีนางพญากับราชาปลวก อยู่ในเบ้าพิเศษเลย นะครับออกลูกออกหลานมาก็ตามนี่แหละครับมีวันนะกี่วันนะนักเรียน กี่วันนะครับ
สามวรรณะ
วันนะอะไรบ้าง
มีวรรณะทหาร วรรณะสืบพันธุ์
วันนะ เออ
วรรณะกรรมการค่ะ
กรรมกรกรรมกรนะครับปลวกงาน
กรรมการเอาไหมเออ
มีกรรมการ
ปลวกงานปลวกงานนะครับ
ว่าผิด
นี่ต้องมีประธานบ่
เออปลวกงานนะครับ
ขอโทษ
สืบพันธุ์ก็จะเป็นแมงเม่า แมงเม่าก็จะบินไปวันไหนแมงเม่าออกก็จะมีอยู่สองสามวันนั่นแหละไม่เยอะหรอกนะครับ แล้วก็แมงเม่า
ยิ้มหัวหน่อย
สลัดปีกปุ๊บจับคู่กันเลยมีฟีโรโมนเนาะจับคู่กันรู้เลยว่าตัวผู้ตัวเมีย นะครับตัวตามก็คือตัวผู้ใช่ไหมครับ ตัวเมียก็เดินนำหน้าแล้วก็จับมา ปีนี้คุณจับมาอยู่ร้อยกว่ากล่อง ไม่สร้างรังให้ผมสักกล่องเลยนะครับไอ้ตัวนี้แหละที่ว่ายากๆนะครับมันจะจับมาได้เกือบร้อยกว่ากล่องผมใส่กล่องเล็กๆนะผมไปจับมาอยู่หน้าอำเภอเมืองจันทร์มีป่าลึกตรงนั้นผมจับมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็เอาเบ้าเข้ามาเอา